อาโล ก็ สวัสดีทุกคนด้วยนะ วันนี้ก็อยู่ในแบบ All Star แล้ว All Star เพิ่งอัปเดตมา มีตัวละครใหม่มามากมายเลยหนึ่งตัวนั้นตัวละครนั้นก็คือผู้กล้าโล่นั่นเองนะผู้กล้าโล่อนาถหรือนาโอฟุมินั่นเอง <laughs> ผู้กล้าโล่ผงาดเว้ยเออผู้กล้าโล่ผงาด หรือนาโอฟุมินั่นเองนะ ก็วันนี้ก็จะมารีวิวตัวนาโอฟุมินั่นแหละ ก็ มาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงไปดูกัน อาโลกำลังหาร้านรับฟาร์ม Roblox ดีๆหรือเปล่า ที่มีร้านมาแนะนำร้านอีดินเหมยช็อปร้านรับฟาร์ม Roblox map ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits King Legacy Grand Piece มีบริการกดผลปีศาจและ game pass map Blox Fruits แถมกดเพชร map All Star ด้วยนะ และทางร้านยังมี ไอ ดี ไก่ตันขายเต็มเลยนะ ราคาถูกมากๆ แล้วยังมีระบบเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ด้วย และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมายเลย ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านใต้คลิปเลยนะเว้ย อาโลกำลังหาร้าน รับฟาร์มรับกด game pass อยู่ใช่ไหม นี่เลยร้าน Hope Store ร้านรับกด game pass และกดผล map Blox Fruits King Legacy รับกดเพชรแบบ All Star แล้วยังรับฟาร์มแบบต่างๆอีกมากมายเลยนะ ใครสนใจใช้บริการลิงก์ร้านใต้คลิปเลย โอเคก็ก่อนอื่นก่อนจะรีวิวนะขอ เพื่อเป็นเอ่อเพื่อให้เป็นการสะดวกในการรีวิวก็ ขอตัดภาพไปตอนที่เราทำฟาร์มเสร็จแล้วแล้วพร้อมรีวิวเลยแล้วกันนะ ก็ เอ่อ ตัด โอเค ตอนนี้ก็ทำฟาร์มมาได้ระดับหนึ่งแล้วนะ ก็เดี๋ยวเราเริ่มวาง ผู้กล้าโลกกันเลยดีกว่า เออเดี๋ยวเราวางตรงนี้แล้วกันเนาะ ก็ เลเวลหนึ่งเนี่ย วางแล้วจะ damage เก้าร้อยหกสิบห้า เอส พี เอ ที่แปด range อยู่ที่ สามสิบ นั่นเองนะ ก็ skill ก็จะเป็นเอ่อ Air Strike Shield นะ ในเรื่องชื่อว่า Air Strike Shield เป็น skill Air Strike Shield สร้างขึ้นมาแล้วก็ทำมันทุ่มลงมานะ อืม เป็น skill ที่เท่มาก เหมือนในเหมือนในเมะเป๊ะเลย เหมือนสุดๆ เหมือนเหมือนมากๆ สวยมากๆด้วย ก็ก็ดูดี ก็อัปเกรดขั้นแรกใช้ตังค์ หกร้อยห้าสิบ ในการอัพนะ เพิ่ม range มา สี่ แล้วก็เพิ่ม damage มา เก้าร้อยหกสิบห้า เราอัพไปเลยแล้วกัน เออ ใช่ลืมบอก เออ เป็น เอ โอ อี แบบ circle แบบวงใหญ่ๆเลยนะ ก็ตอนนี้ damage รวมของ เอ่อฟุกาโร่ตอนนี้ damage รวมอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เอส พี เอ อยู่ที่ แปด แล้ว range อยู่ที่ สามสิบสี่ นะ ตอนนี้นะครับ ก็ เราไปขั้นสองกันเลยแล้วกัน ขั้นสอง เอ่อ ใช้ตังค์ หนึ่งพันสามร้อย ในการอัพ range เพิ่มมา สี่ damage เพิ่มมา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ยังไม่เปลี่ยน skill นะงั้นอัพไปเลย อัพไปเลยแล้วกันนะ ตอนนี้ damage รวมอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สี่พัน range ก็เกือบเกือบ สี่สิบ เออ ตอนนี้โดยรวมก็ก็ก็ถือว่าโอเคอยู่ ก็ได้ข่าวมาว่าตัวนี้ เออ เป็น หนึ่งในตัวที่ เกือบติด meta นะ เพราะว่าเป็นตัวที่ดีมากตอนรับเออร์วิน เดี๋ยวลองมาดูกันก่อน ว่าจะดีอย่างคำล่ำลือหรือเปล่า ก็มา อัปเกรดที่ สาม ใช้ตังค์ หนึ่งพันแปดร้อย ในการอัพเพิ่ม range มา สิบสี่ เพิ่ม damage มา หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ แล้วก็เปลี่ยน skill ใหม่แล้วพี่ไม่รู้ว่า skill นี้มันคือ skill อะไรนะ เพราะว่าชื่อในเรื่องมันถูกเปลี่ยน ให้เข้ากับชื่อในเกมมากขึ้น ให้มันไม่โดนลิขสิทธิ์นั่นแหละ อ่ะ อัพไปเลย damage รวมตอนนี้อยู่อยู่ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบเอ็ด มา skill จะเป็นยังไง อ๋อโอเค เป็น skill เอ่อ เป็นเปลี่ยนเป็น เอ โอ อี แบบ circle แบบใหญ่กว่าเดิม น่าจะใหญ่กว่าเดิม แล้วเอฟเฟกก็จะเป็น Air Strike Shield พุ่งไปแล้วก็เปลี่ยนเป็น Shield Prison นั่นเองนะ ใครที่ดู เอ่อ ใครที่ดู anime มาก็จะรู้กันดีว่า skill นี้ชื่อว่า Shield Prison นะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูแล้วกัน Shield Prison Air Strike Shield จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะ ก็ skill ถือว่าเท่นะทำออกมาเหมือนมากทำออกมาเหมือนมาก โมเดลของตัวผู้กล้าโล่ก็เหมือนเช่นเดียวกัน มาเรามาอัพเวลดีกว่า อัพขั้น ก็ขั้นที่สี่นะ ใช้ตังค์สองพัน เพิ่ม range มา หนึ่งจุดสองสอง หนึ่งจุดสองสอง แล้วก็บวก damage มา สองพันห้าร้อยหกสิบ อัพไปเลย damage รวมตอนนี้อยู่ที่ แปดพันสองร้อยเก้าสิบเอ็ด นะ range อยู่ที่ ห้าสิบสามจุดสองสอง skill ถือว่าเท่มาก งั้นเราไปขั้นต่อไปเลยแล้วกัน ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่ห้า เอ่อ ใช้เงิน สองพันห้าร้อย เพิ่ม range มา สองจุดหก เพิ่ม damage มา สองพันหกร้อย แล้วก็เปลี่ยน skill ใหม่นะ ชื่อว่า Cage Locked ไป อัพไปเลยนะ เปลี่ยนเป็น เอ โอ อี แบบโคนแทน แบบกรวย ขอดู skill หน่อยแล้วกัน โอ้ เป็น Iron Maiden เป็น Iron Maiden อะคือเป็น Air Strike Shield เข้าไปก่อน เปลี่ยนเป็น Shield Prison แล้วก็เรียก เอ่อ Iron Maiden มา ใครที่ดูในเรื่องมาก็จะเห็น จะรู้เลยว่า skill นี้คืออะไรนะ เป็น skill ของโล่ โล่โทสะ <coughs> โล่โทสะ เดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูว่าตอนใช้ใน anime มันเป็นยังไงนะ อ่ะ ภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ เสกลงมาจากฟ้าแล้วก็เป็นเป็นอย่างนี้เลย เป๊ะๆเลย เหมือนมาก ทำได้ออกมาสวยมาก เอฟเฟกต์อลังการ เอ่อ damage รวมตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยเก้าสิบเอ็ด เอส พี เอ ที่แปด range อยู่ที่ ห้าสิบห้าจุดแปดสอง skill ถือว่าเอฟเฟกต์อลังการเท่มากเลยนะตอนเนี้ย ก็ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่หกใช้ตังค์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ในการอัพนะ บวก range มา หนึ่งจุดหก แล้วก็เพิ่ม damage มา หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าร้อยเก้าสิบ นะ อัพไปเลย ตอนนี้ damage รวมอยู่ที่ สองแสนหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด เอส พี เอ อยู่ที่แปด range อยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่สอง นั่นเองนะ ส่วน skill ก็ยังเป็นเหมือนเดิมคือ Iron Maiden นะครับผม เอ่อ งั้นมาต่อขั้นต่อไปเลยแล้วกันนะ ขั้นต่อไปนะครับ ขั้นที่เจ็ดนะ ใช้ราคา ใช้ตังค์ หนึ่งแสนห้าหมื่น ในการอัพเหมือนเดิมนะ เพิ่ม range มาสี่ เพิ่ม damage มา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันแปด อืม แปดจริงๆอ่ะ อืม อัพไปเลยแล้วกัน ตอนนี้ damage รวมของผู้กล้าโล่อยู่ที่ สามแสนหกหมื่นสี่ร้อยแปดสิบเก้า เอส พี เอ อยู่ที่ แปด range อยู่ที่ หกสิบเอ็ดจุดสี่สอง นั่นเอง เอ่อ เอส พี เอ ก็โอเคอยู่มั้ง คือ range เนี่ยน้อยไปนะสำหรับพี่ range นี่น้อยมากๆเลย เอส พี เอ ก็โอเคแหละ แต่ damage นี่คือแบบโอเคเลย ติดเมติด meta ได้เลยนะ แต่ว่าดูรู้สึกว่าซาสึเกะกับนารูโตะสองตัวนี้จะดีกว่านะ แต่ถ้าไม่มีแล้วถ้าเราดวงดี ได้ผู้กล้าโล่ก็ใช้ผู้กล้าโล่ไปได้ก่อน มาขั้นสุดท้ายนะครับ ก็เป็นขั้นที่ แปด ใช้เงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น ในการอัพเพิ่ม range มา ห้าจุดสี่ แล้วก็เพิ่ม damage มา หนึ่งแสนเก้าหมื่นแปดพันเก้า นั่นเองนะ อัพไปเลย มาผู้กล้าโล่เวลหนึ่งอัพตันนะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนห้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เอส พี เอ อยู่ที่ แปด แล้ว range อยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดสอง นั่นเองนะ ส่วนการโจมตีก็เป็น เอ โอ อี แบบโคนนะครับ ส่วนเอฟเฟกก็เป็น Air Strike Shield Shield Prison แล้วก็ Iron Maiden ลงมา เอ่อ งับศัตรูเข้าไปใน Iron Maiden แล้วก็แมปไปนะ โดยรวม skill ถือว่าอลังการมากๆเลย หรือว่าหล่อเท่มากๆ ไม่รู้ว่า buff เออร์วินแล้วจะเป็นยังไงนะ ก็น่าลองอยู่เหมือนกัน แต่ว่าน่าเสียดายไม่ได้เอาเออร์วินมานะ ก็ เอ่อ แต่นะน่าไอพัดน่าจะเอามาใช่ไหมอ่า เดี๋ยวเราขอให้เพื่อนเรา buff ให้แล้วกันเนาะ buff เออร์วิน buff เออร์วินจะ damage เท่าไหร่เดี๋ยวเราดูกัน เวลหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวรอไอพัดมัน buff แป๊บหนึ่งนะ รอกัน buff แป๊บหนึ่งโอ้เริ่ม chain buff แล้ว buff แล้วก็ buff เยี่ยม โอเค พอ buff เออร์วินแล้วนะครับ chain buff แบบน่าจะขั้นสูงสุดแล้วเนาะ ก็ damage ของบูก้าโลตอน buff นะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอส พี อยู่ที่ แปด range อยู่ที่ หกสิบหกจุดแปดสอง นะ ก็ buff ลอง buff เมอร์ลินด้วยเลยแล้วกันนะ buff เมอร์ลินด้วย เอาให้สุดไปเลย buff เมอร์ลิน buff เมอร์ลินก็จะเพิ่ม range มานะ ตอนนี้ range damage เท่าเดิม เอส พี เอ เท่าเดิม แต่ range เพิ่มมาเป็น แปดสิบเก้าจุดแปดสอง นั่นเอง range ถือว่าไกลขึ้นเยอะนะ ถ้า buff เมอร์ลิน ส่วน damage ก็เพิ่มขึ้นเยอะมากเหมือนกันถ้า buff เออร์วินนะครับ ก็เป็น unit ที่ดี เป็น unit ที่ดี แต่ถ้ามีซาสึเกะกับนารูโตะอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะครับเอ่อส่วนใครได้มาก็โชคดีมากเลย ดีใจด้วยนะครับสำหรับคนที่ได้มานะ ก็นั่นแหละผู้กล้าโลกก็เป็น unit ที่ดีครับ เอฟเฟกต์อลังการมากๆเลย ควรจะหาสะสมไว้นะ ใครโชคดีก็เปิดได้นะครับ ใครโชคร้ายก็ไปอาจจะไปหาแลกหรือหาซื้อเอาผ่านทาง Facebook หรืออะไรก็ตามนะครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ ช่องเราใกล้จะหมื่นหนึ่งหมื่น sub แล้วนะ ก็ใครที่ดูอยู่ยังไม่ได้กดไลค์กด sub ก็ถ้าชอบกดไลค์กด sub ให้ด้วยจะดีใจมากเลยนะครับ จะเป็นการขอบคุณจะเป็นกำลังใจที่ดีมาก ก็ไว้เจอกันใหม่เอ่อคลิปหน้าหรือไม่ก็ตอน stream นะอ่าเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบายจ้า